เบิ่งเบิ่งวิว วิวด้านหลังครับ ยังสวยงามเลยครับผมครับ เหมือนกับไอ้ ภูเขาไฟปะทุขึ้นมาระเบิดขึ้นมาครับผมมันจะขึ้นสีสีแดงๆข้างบน ยังสวยงามนะครับ ทักทายกันยามแลงครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงามเลย ยังสวยยังสวยครับ อลังการเลยครับ โอ้ ก้อนบักใหญ่ สวยอลังการเลย ขึ้นที่นี่ก็จะประมาณ สิบห้านาทีประมาณนี้ละ เดี๋ยวก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ ก้อนนี้ก้อนหน้านี้ก็เป็นสีแดงครับ ตัวจุดนี้จะเป็นสีแดงครับ นี่ก็เริ่มเป็นสีขาวแล้วเปลี่ยนสีแล้ว สวยงามครับ ท้องฟ้ายามแลงครับ ท้องฟ้ายามเย็น เห็นแสงรำไร ฟ้าสีคราม นี่เมฆก็สวยงามครับยังสวยงามเมฆก้อนเมฆครับ นะครับ โอ้อลังการอลังการครับ ตอนแรกมันเหมือนกับ ภูเขาไฟใต้น้ำทะเลขึ้นมามันปะทุขึ้นมามันจะ มันจะสวยงามกว่านี้ครับช่วงแรกครับ ช่วงเมื่อตอน ห้านาทีแรกนะครับ สวยยังสวยงามกว่านี้ครับ ตอนนี้มันก็ ปาเข้าไปเกือบยี่สิบนาทีแล้วครับ ที่เกิด เป็นก้อนเมฆ มหัศจรรย์ สวยงามครับ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วเริ่มหายไปแล้วครับ เริ่มหายไปแล้ว หายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวย่างไปไกล ท้องฟ้ายามเย็น เริ่มมืดขึ้นแล้วครับ ท้องฟ้า เดี๋ยว ขยับออกไกลนิดนึงเนาะ โอ้ย เดินไปก็ยัง ยังสวยงามที่เขาครับผมครับ คุณครับ สวยงามบ่ครับ โอ้อลังการก้อนเมฆสวยสวย สุดยอดแล้วครับ